I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
โอเค ตอนนี้ สำหรับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่น map Project Smash อีกเช่นเคย ซึ่ง map นี้เราไม่ได้ทำคลิปลงนานมาก น่าจะ น่าจะเป็นช่วงแรกๆเลยครับที่ผมเริ่มทำคลิป ตอนนี้มันมีตัวใหม่มาผมกำลังเก็บตังค์ซื้อ นี่เลยครับ ตัวเจ้าหญิงครับ แต่ว่า วันนี้ผมจะไม่ confirm ว่าจะเล่นตัวอะไรนะครับ วันนี้ผมจะเล่นตามสถานการณ์ เช่น ตอนนี้เดี๋ยวเล่นเป็นนินจาก่อนนะครับ ถ้าเกิดนินจาไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวจะเล่นตัวอื่น มาแก้ทางครับ โดนหมด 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 แตก หนึ่งตัว สูงก็เลย นี่ตูมให้ มาแดะ มาแดะ โอ้ แตกไม่เจอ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  มันมันจะไม่รอดได้ไงครับพี่ อ้าว Archer เหรอ Archer มาเปิดผมมีความมั่นใจ ที่ว่าจะชนะผมได้ แต่เขากลับหารู้ไหมว่ากำลังจะโดนอะไร มาเดี๋ยวเปิดเพลงเขมรบวกเลยไม่งั้นเปิดแบบเสียงภาคเขมรนะไม่งั้น คือแบบ มันไม่ท้าทายมันกากเกินมันกังเกินอ่ะ ไม่มีด้วยเลย
ต่อไปอาโจทาโร่ อากระดอตุย สเลยเอง อาดีโอ เออกระดอทมปันนานี่ก็ช่วยโกนกีแม่มาจ่ายตางระบานนะ ระวานโจเซฟนะ ซีใส่จะแก่โอ้เงียบเลย ซีใส่จะแก่ไอ้มันบานวาสเดยเตดาแต่ว่ากระดอตัวอย่างแองเนี่ยนะต่อช่วยโกนกีมันนะเม็ดบรรจายตางระบาน ไอ้กระดอทมจิจีไอ้เคลียนช่วยตะปูอาร์บอกอาปราสา อาเคลียนช่วยไออากระเขามัว กนุย ตะปุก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 กนุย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  กนุย กนุย กนุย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  อาเธอมุกไอไอเธอตะโพกอา ตาปุกปุกปุกกนุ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 ก อาเธอมุกไอไอเธอตะโพกอา ตาปุกปุกปุกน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 ุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี
กนุยจับวัว
เรียบร้อย กำลังมันเลย อืมอันไหนดีนะ อันนี้ดีกว่า มวย เนี่ย โอ้ก็ให้โดนแล้วอะไร อะไร แตกหนึ่งตัว อะไรอะไรอะไร นี่อะไรรถ ใครมาอีกวะเนี่ย อืม อืม อืมอืม อ้าว ได้ นี่ มันลุมมันลุมเหรอ นี่โอ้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  เอ้าอะไรเนี่ย ลงมาได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยเอ้ย อืม อืม เอ้ย เอ้ยตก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 อะไรอะไร ไอ้ อืมล็อกเป้าไม้ โอ้ เอ้ย เฮ้ยโอ้โอ้ อืม เฮ้ยตก เออ นี่โต๊ะเขาให้โต๊ะเขาให้ เฮ้ย เฮ้ยโหขึ้นสูงเลยฮะ เอ้ย อะไร ไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนี เออ อืม โอ้โห เฮ้ยมวยไม่ work มวยไม่ work แล้วก็ลองมา กลับมาเป็นซูโม่ ยายไอแมว แมวบวมเว้ย อี นี่ โคตรกวนเลยอ่ะ อี ตะกุยตะกุยโอ้ย เอ้ยเฮ้ย งั้นเหรองั้นเหรอ เอ้ยไอ้มันเนี่ย เฮ้ย เอ้ย นี่ไปกินโอก เอ้ย ทำไมเราต่อยมันไม่ได้อ่ะ เราก็โดนนะ อ้าวเอ้ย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  โอ้ เฮ้ย เอฟินนกฟินิกเนี่ยนะ จะมา โง่จะมาสู้ซูโม่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉะนั้นเดี๋ยวผมเอาตัวที่โหดที่สุดที่ผมใช้ เลยละกัน ไหนไอ้พวกเหี้ยที่ไหนมา นี่ใช่ไหม อ้าวเปลี่ยนดาวอีกแล้ว เอ้ย ไม่ตายเหรอ เออ เอา อะไรกันก่ออะไรกันก่ออะไรกันอะไรกัน อะไร อะไรมึง อะไรอะไรอะไร นี่สีมันนี่สีมันนี่สีมันนี่สี เฮ้ยอะไรอะไรด้านหลัง ด้านหลังอะไรอะไร ลุมก็ไม่หวั่นลุมก็ไม่หวั่น ตอนนี้ อ้าว เฮ้ย เอ้ยอ้าว หลบเก่งก็ เออ เอ้ย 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 ต้องประชิดอย่างเงี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยต้องระยะประชิดด้วยไกลด้วยต้องเป็นจังหวะ เอ้ย เอ้ย คุยเนี่ย คุยเอ้ยไม่โดน ไม่โดนไม่ตกหรอกเอาไม่โดนเลยเออ แค่นี้ก็กลับได้สบายสบาย เฮ้ย ไหนไหนไปไหน เอ้ยถึงด้วยเหรอ ถึงด้วยเหรอ โกงไปแล้วตัวนี้อ่ะ โอ้โห ลุมไม่ว่าแต่ skill โหดด้วย นี่ ตึกเออ โอ้ ได้เวลาเต้นร้อยมันหน่อย ตื้อ เออ เยี่ยเยี่ยเยี่ย โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้จะมาเล่นกันต่อใน part หน้า แล้วก็ครั้งหน้าจะเป็น เกมอะไรก็ลองติดตามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ผมต้องไปแล้วครับ งั้น ก่อนไปเดี๋ยวผมก็จะฝากช่องไว้สองช่องอีกครั้งนะครับ ก็คือช่องของชิโม Channel สองกับ Stamp Enjoy นะครับ อุดหนุนช่องน้องเขาหน่อยให้ไป ติดตามช่องน้องเขาดูหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย